มารายงานผลรางวัลนะครับสำหรับประเภทแรกเป็นประเภทไม้ใหม่นะครับไม้เดี่ยว ไม้ใหม่นะครับรางวัลที่1นะครับเป็นของ แก่นนครนะครับไม้ของพี่ยุ้งนะครับพี่ชิสนุนะครับจากกลุ่มตั้งไม้นะครับ สำหรับประเภทที่2ครับ เป็นประเภท8ดอกใหญ่นะครับ รางวัลที่1นะครับเป็นไม้ชื่อทองเศรษฐีนะครับผู้เลี้ยงเป็นของ สวนเอกอุดมนะครับ
ต้นเหลืองๆก็ปิด
อันนี้ก็เป็นไม้8ดอกใหญ่ นะครับแล้วก็ประเภทที่3ครับไม้แดงครับ ไม้แดงที่1นะครับเป็นของจอมจักรพรรดิครับ นะฮะต้นจริงๆสี สดใสมากนะครับจอมจักรพรรดิที่1นะครับจอมจักรพรรดิ ฝีมือเลี้ยงของพี่สุทินนะครับ นี้นะครับ ต่อมาเป็นประเภท ที่4ครับไม้
มันก็มี
ขาวเหลืองครับ
รายละเอียดแต่ละประเภทมันก็เลือกเอากันไปตาม
ขาวเหลืองรางวัลที่1นะครับเป็นของไม้อมตะนะฮะ อ่างทองครับ จากเพจอาณาจักรโป๊ยเซียนนะครับอันนี้ก็จะเป็น ไม้เหลืองของงานนี้นะครับ ประเภทต่อไปครับ
อันนี้ก็บางเจ้าเขาเอาไม้เขากลับ
เป็นประเภทไม้รวมสี
อนุญาตให้เขาที่มี
นะครับ หมายถึงสีอื่นๆที่ไม่ใช่สีแดงสี ขาวสีเหลืองสีเขียวนะครับ
แต่ว่าผมอ่ะ ก็คือถ้าเอากลับหมดมันคนจัดงาน
เนี่ยที่ 1 นะครับเป็นลูกไม้ นะครับจากสวนเอกอุดมครับเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะครับและไม้ตัวนี้ก็ได้เป็นเบสของงานด้วยนะครับเป็นรางวัลยอดเยี่ยม
เยอะก็ไม่เยอะ แล้วผมก็เลย
นะครับ นะฮะ ให้ดูอีกต้นหนึ่งครับ
อืม
อันนี้ มนรักครับจากสวนเอกอุดม นะฮะดูขนาดดอกนะครับ นะฮะแล้วก็อีกต้นหนึ่งครับ ตอนนี้จะไม้จากของพี่ยุ้งนะครับเป็นที่2อันนี้เป็นลูกไม้ รากแก้วครับ
เขาปิดกี่โมงอะคะ
ที่1เป็นของสวน
อันนี้ไม่แน่ใจครับพี่เพราะว่าผม
เอกอุดมครับ
จริงๆอะผมจะมาประกวดแล้วกลับ
นี่นะฮะ
แต่เนี่ยมันพอดีน้องมันชวนมาเปิดบูธมันมีบูธว่างผมก็ลองเปิดเล่นกัน
อันนี้ที่2 ครับอันนี้ลูกไม้รากแก้วนะครับ
<laughs> ปกติขายแต่ที่สวนครับไม่ได้มัน
อันนี้ลูกไม้ดาวรุ่งครับ ลูกไม้ดาวรุ่งที่ 1ก็เป็น
พรุ่งนี้ถึงเป็นวันงาน
ใช่ใช่ค่ะ
ของ
เขาประกวดก่อน
แต่พี่ไม่อยาก
สวน
ให้คนเยอะ
เอกอุดมครับ
พี่บอกแฟนว่าให้มาก่อน
นะฮะ
คนเยอะ
อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้ดาวรุ่งส่วนหนึ่งก็จะเก็บกลับบ้านไปแล้วนะครับเพราะว่า
โซนที่มีงานจะอยู่ด้านนู้นใช่ไหมคะ
เสี่ยงนะครับ
ด้านหน้า
โอเคครับต่อไปเป็นไม้รวมกอครับ
เนี่ยร้านค้าก็จะเปิด แต่เขายังไม่เปิดเข้ามาเตรียมร้านเพราะงาน
ไม้รวมกอ นี่นะฮะไม้รวมกอทั้งหมดนะครับ ของงานวันนี้นะฮะที่1นะครับเป็น เทพปทุมทองครับจาก สวนเทพประธานพรนะฮะ นะครับแล้วก็ ที่2นะครับ เป็นของเศรษฐีใหม่สวน
จริงๆอะมันจะมีงาน
เทพประธานพรเช่นกันนะครับ
ติเดนอบางแคงานโบราณ ทีนี้เขาถอด จัดใน MCC Hall
แล้วก็ต้นนี้นะครับ
เขา งานเกี่ยวกับ พันไม้ไปเลย
เดินพิลมครับผม นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศยามเย็นนะครับ
ก็คนนั้นก็จะเป็น ช่วงของ
ก็ยังสามารถมาชมกันได้เรื่อยๆนะฮะ
งานเขาก็จะโหแทบทุกเดือนเลยแต่ก่อนนะเดี๋ยวนี้เริ่มถอด เหลือแต่งานหลักก็มีแค่งาน
สำหรับ
งานเนี่ยคือ
โป๊ยเซียนมือใหม่นะครับ ก็ตกรางวัลตกเป็นของสวนโป๊ยเซียนเจ้าเอมนะครับ
ใช่
ซึ่งต้นไม้ได้นำกลับไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศเชิญชวนนะครับ 1-10 ธันวาคมที่สวนหลวงร.9 ครับ
ไม้ยังไม่